สวัสดีครับ ผมศกลภัทร สถิตเทพบัญชาครับ ชื่อเล่นชื่อหมิงครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ อายุ สิบสาม ปี เป็นนักกีฬากรุงเทพ เป็นนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ
ครับ สวัสดีนะครับหมิงครับ ก็ขอต้อนรับหมิงสู่รายการของเรานะครับ
ครับผม
หมิงตอนนี้เรียนอยู่ที่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ อายุ สิบสาม ปี
ครับ
แล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลของทีมโรงเรียนด้วย หมิงเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ่า ตอนหกขวบครับ
หกขวบจุดเริ่มต้นของฟุตบอล
ก็คือพ่อผมเหมือนกับชวนให้ผมตอนแรกให้เหมือนว่าให้มาออกกำลังกายเฉยๆก็ชวนมาเล่นจนผมรู้สึกว่าสนุกก็เลยเล่นมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ต่อมาเรื่อยๆ
ความสนุกของฟุตบอล
ก็ ก็คือผมชอบเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ยิงประตูได้ทำทีมชนะอันนี้ครับ ผมก็มีความสุขแล้วครับ
ครับ ได้ข่าวว่าเราเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางเล่นปีกใช่ไหมครับ
ครับ ปีกได้หมดเลยครับ
ครับอย่าง
ตัวข้างตัวริม
อ่ะฮะนักเตะในดวงใจของเราคือใครครับ
ลิโอเนลเมสซี่ครับ
ทำไมถึงเมสซี่ครับ
ก็ผมชอบลีลาการเลี้ยงของเขาครับ จบสกอร์เด็ดเด็ดขาดมาก แล้วก็ฟรีคิกด้วยครับ
อืมครับอ่านักเตะในดวงใจละ ทีมที่เราเชียร์ทีมอะไรครับ
เชลซีครับ
เชลซีทำไมต้องเชลซีฮะ
ก็ ก็พ่อเชียร์ด้วย
อ่าฮะ
ผม ผมก็ชอบเหมือนกัน
พ่อบังคับให้เชียร์หรือเปล่า
โอ้เปล่าครับเปล่า
<laughs> โอเคครับ
ชอบเฉยๆครับ
เชียร์ทีมเชลซีนะครับ
ครับผม
ครับผมอย่างเราเรียนไปด้วยเล่นฟุตบอลไปด้วยเนี่ยเรามีการแบ่งเรื่องของเวลาเรียนกับเวลาการซ้อมฟุตบอลยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็คือเรียนแปดโมงเช้าถึงสามโมงอย่างเงี้ย ตอนช่วงบ่ายๆช่วงเย็นโค้ชก็จะมีซ้อม ประมาณสักสองชั่วโมง
ครับเอาว่าในเจ็ดวันเนี่ยเรามีซ้อมฟุตบอลกี่วัน
ก็จริงๆก็เกือบทุกวันเลย
เกือบทุกวันใช่ไหมครับอย่างซ้อมที่โรงเรียนเนี่ยซ้อมกี่วัน
ครับผม ซ้อมที่โรงเรียนก็ ก็จันทร์ถึงศุกร์ครับบางทีเสาร์อาทิตย์อาจจะมีอุ่นเครื่องด้วยครับ
จันทร์ถึงศุกร์ อ่ามีอุ่นเครื่องแล้วเรามีไปซ้อมข้างนอกบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างเล็กน้อยครับ
มีบ้างใช่ไหมครับแล้วเรื่องของการเรียนเราเป็นยังไงบ้างครับเป็นเด็กเรียนประมาณไหน
ก็ ก็ถือว่าโอเคเลย ผมก็ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนใช่
พอสมควรเลยครับ
ตั้งใจเรียนใช่ไหมครับวิชาที่เราชอบที่สุดวิชาอะไร
วิชาที่ชอบเหรอ ก็จะเป็นแมทนะครับ
อ๋อคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับทำไมถึงชอบคณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์ โอ้ผมชอบคิดเลขครับ สนุกดี เวลามีโจทย์เนี่ย ผมแก้ปัญหาได้มันก็มีความสุขมันสนุกดีครับ
อ๋อโอเคอยากตอบก็คือเลขทำให้เราสนุกในเรื่องของการแก้ปัญหาใช่ไหมครับเราวางแผนเรื่องของฟุตบอลยังไงบ้างในอนาคต
ใช่ครับ ก็ผมก็อยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพครับ ให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับผม
แล้ววันหนึ่งถ้าเลือกสโมสรสโมสรหนึ่งได้เนี่ยอยากเล่นสโมสรอะไรครับ
บาร์เซโลนาครับ
บาร์เซโลนาทำไมต้องบาร์เซโลนาครับ
ก็เป็นทีมที่ดังมากเลย ผมก็เชียร์ด้วยในลีกลาลิก้าสเปนครับ
แคมป์นูมันใหญ่มากนะแคมป์นูใหญ่มากเป็นสนาม
ใช่ใช่ ผมเกือบจะได้ไปแล้วผมไป ผมไปสเปนเนี่ยไปเมืองบาร์เซโลนาแล้วเหมือนแบบเขามีส่งเขามีประท้วงอะไรกันนี่แหละ ผมก็เลยไม่ได้ไปสนามเขา
ตอนนั้นเราไป
ไป
ไปสเปนไปทำไมครับ
อ๋อไปกับ พี เอฟ เอ ครับ
อ่าเป็นไงครับ
สนุกดีครับ
ตอนนั้น
ได้ได้ไปแข่งกับทีมท้องถิ่นเขา ไปอยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับ
อ่าฮะแล้วเขาเก่งไหมที่นั่น
ก็
พอสู้ได้ไหม
พอสู้ได้ครับ
พอสู้ได้ใช่ไหมครับอืมโอเคครับอีกเรื่องหนึ่งอ่าเรารู้จักกับน้องเนี่ยผ่านทางปทุมคงคาซูเปอร์คัพวันนั้นแมตช์เป็นยังไงบ้างครับที่เล่น
ก็
กับกรุงเทพคริสเตียนผลเป็นไงบ้างครับ
ก็ ผลก็ดีครับ
ดีนะอ่าฮะแล้ว
มีแพ้มีชนะ
การ มีแพ้มีชนะนะครับกับการที่เรามีโอกาสได้ถูกเลือกนะครับเพื่อที่จะไปโรดโชว์ที่แอตแลนตานะครับเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลการซ้อมนะครับรวมถึงโอกาสในการรับทุนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ ได้ไปต่างประเทศ ได้มีแบบฟุตบอลที่ขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ครับ
เขามีวิธีการสอนที่ดีอะไร อยากอยากไปหาประสบการณ์ที่นั่น เพราะว่าเป็นยังไงครับผม
อ่า ครับผมถ้าวันหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่ได้เล่นฟุตบอลเราอยากทำอาชีพอะไรครับ
ผมผมชอบทำอาหารครับ อยากเป็นเชฟ
อยากเป็นเชฟ
ครับ
ใช่ไหมครับอืมอยากเป็นเชฟเชฟแนวไหนเอ่ย
เชฟทำอาหารอะ
ทั่วๆไปเลย
ทั่วๆไปอยู่ในร้านอาหารทำอาหารให้คนเสิร์ฟคนกินอะไรอย่างนี้ครับ
นะฮะครับเราคิดว่าตัวเองเป็นคนประมาณไหนครับ
คนประมาณไหนเหรอ ก็
มุ่งมั่นตั้งใจพรสวรรค์กับฟุตบอลยังไงบ้าง
ไม่ ผมไม่ได้มีผมมีพรสวรรค์เรื่องความเร็ว
นะฮะ
วิ่งเร็วครับผมผมก็มุ่งมั่นตั้งใจด้วย สูงเลยครับ
ได้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้ฝากไปยังผู้ชมคนดูที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าใครที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ช่วยสร้างแรงบันดาลให้กับเขาหน่อยบันดาลใจให้กับเขาหน่อยว่าควรจะดำเนินเรื่องของการฟุตการเล่นฟุตบอลยังไงการเรียนยังไงเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในอีกจุดๆหนึ่งของเด็กมัธยม
อ๋อครับก็ก็ต้องบอกเลยว่าการเรียนสำคัญที่สุด เราเรียนแล้วพอมีเวลาว่างเนี่ยเราก็มาซ้อมบอลแล้วเราต้องตั้งใจด้วย ตั้งใจสูงเลยเพื่อเราจะได้เก่งความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม
ครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมิ่งนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ